โอ้โห
เฮ้ยไม่เคยเล่นเลยแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ย โอ้ยเหี้ยคอกูยาวเลยสัตว์กูจบแล้ว
<chuckles> เอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ย
อีกไม่กี่นาก็ตายแล้ว
อู้เฮ้ยเฮ้ย อะจิ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้ว้า
เอ้ย
ตั้ง
นี่ตรงไหนอืม
สวัสดีพบกับพี่โอเว่นกับพวกเราแก๊งอีแววพบกับพี่ยูโกะพี่ออมพี่นายและก็พี่เปิร์ก
เอ้ยดูน้องสลากูเฮ้ย
เย่
มึงยิงมึงยิงน้องอ่ะ
เออว่ะ
ตายหาแล้วไปไปปลด เอ เอฟ เค ปลด เอ เอฟ เค ปลด เอ เอฟ เค ออกกันทางขวาบนอะปลดออกเลย
เกมอะไรงะ
สลับเอฟ
ไอ้วันนั้นเราก็เล่นอยู่ไม่ใช่เหรอ <laughs> จะถามว่าทำไม
เอ้ยแกล้งมันเป็นไม่รู้กูตัดออกไปไปมันยาวเกินคลิปยาวเกินกูเลยตัดออกแกล้งไป
อ๋อ
โอ้
ไม่เคยเล่น
อ๋อ
มันมันคือเกมมันคือเกมเกม
แกล้งไปไม่เคยเล่นนะง่ายละคือการที่จะมีคนหนึ่งเป็นผู้ล่าไอ้ที่เหลือจะสุ่มว่าจะได้เป็นสัตว์อะไรอะนะแล้วเราก็หนีตัวรอดแค่นั้นแหละเว้ยโอ้โหมากูได้เป็น zookeeper เลย
ว้ายว้ายว้าย
วิ
เห็นว่า
ว้าย
ไอไอไม่เป็นเหรอ
เห็นเห็นว่าเว้นป้ายป้ายป้ายมันจะบอกเลย
มีสัตว์ห้าตัวที่หลบหนีไป
เว้นเว้นเห็นบอกป้ายมันจะบอกไว้ว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างเลยคร่าวๆไอ้สลามมันอยู่ไม่ไหวเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่กำแพงนี่กำแพง
เฮ้ยใครเป็นแรดไหนอ่ะ แรดตัวก็ใหญ่เลย
นี่กำแพง อันนี้กำแพงอันนี้กำแพงโอ้
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่นะไอ้ไอ้เพิร์ดกูตูดบานแล้วน่ะ
ไอเวน
เว้น
เฮ้ยมันทำอะไร object ได้นะเกมเนี้ย นี่แน่
เว้น
สลามเอาวิ่งสลามตายแล้ว
เว้น เว้นมองขึ้นมา เจ้ากล้าอยู่เป็นจุดสูงสุดในอาชีพเจ้าทำอะไรข้าไม่
กูยิงขีปนาวุธใส่นะ
มันมีขีปนาวุธใส่เลยเว้ย
มันมี skill มันมี skill กด skill มันจะยิงลูกยักษ์ใส่ไป
แม่งไหวก่อน
จำรู้สึก skill เพิ่งมานะเว้นเพราะจำได้ตอนที่เราเล่นกันมันไม่มีเว้ย
เฮ้ยมันพูดกันกินลิเบเป็นลายยีมาลายมาดากัสการ์เหรอเหลือตัวเดียว
ไม่ติดติดนะ
เหลือยูโกะ
ตัวมันให ญ่อ่ะ
ทำลาย object เลยทำลาย
เอ้ยเสียงเกมบาจัง
object เลยจะหายเจอ ไอ้ต้องเป็นตัวที่เล็กมากๆเลย
เล็กมากเลยนะทุกคนนะเล็กมากเลยนะ
เว้น เว้น
ปล่อยปล่อยปล่อยเข้าไปถ้าเขาเอ้ย
มันดูเพื่อนไม่ได้หรอมันดูเพื่อนไง
ปล่อยเข้าไป ยี่ไม่ตาย
อุชิกิมาแล้วคุณไป
ไอ้ยี่ไม่ตาย
เออเต็มเต็มหน้าเลยเมื่อกี้
กอริลล่าไอตอนที่ลองเล่นไม่เห็นมี hunter คนไหนเล่นขีปนาวุธเลยนะเว้ย
มันมาใหม่ไหมในของใหม่จำได้ไหมไม่มีไหม
แม่งทำเกมเล่นง่ายกว่าเดิมอีก
โอ้โหแบบอะไรวะหน้า
อุ้ยแบบ
โอ้
จูราสสิกเหรอ
จูราสสิก
ไอไอในหนึ่งเตรียมอะไรหรือเปล่า
ขอสัตว์ตัวเล็กๆนะ อืออ้าวเหี้ยแม่ง
ไม่ใช่อะไร
อีกแล้วเหรอ
เฮ้ย เรีย
กด อี ทันอ่ะ
นั่นแหละ
สลาม
ผู้ดูแลสัตว์
สลาม โอ้ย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 
ใคร ใครเป็นวะผู้ดูแลสัตว์อะ
ไอ้ดีใครเป็นวะ
ผู้ดูแล
นาย
ใน
สัตว์
นาย
นี่
ไอ้นายเป็น
นาย
ถ้ากดย่องมากพอมันจะมีเสียงติ้งคนดูแล้วสามารถพุ่งตัวได้ออกไปไง
ติดติด
ถ้าเราทันไอ้ hunter จะเห็นกรอบแดงๆตัวเราด้วยปะ
อู้อู้อู้
อืมใช่มันจะเห็นเลย
ก็ถึงว่าแม่งเห็นถ้าพวกมึงไม่กด E คือไม่เห็นเลยเว้ย ไอ้สลามเปิดไปในเกมอ่ะ
กูเนียน
กูได้เสียงสลามกรีดร้องไง
อู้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 
อืมอืม
อู้อู้
ไอ้เป็นเพียป่า ไอ้เหี้ยเป็นป่า
หลบไม่ได้
ไม่ไม่กูเห็นไอ้เบิร์ดแม่งกระดิ่งกระดิ่งไปดิ้นมา
เออ
พุ่งเหลาดึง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 
โอ้ย
ใคร
ดึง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 
เอ้ยสนิกี้สนิกี้บอย เว้ย
พี่ชายโคตร
เอออะไร
เออ
โกงอ่ะ
เออ
พี่ชายอย่างโกงเลย
ไอ้สลามมาอย่ามาอยู่กู
นี่แน่เรียบร้อย
กูอยู่ดีๆของกู
มา
แล้วกูจะซ่อนยังไง
ถ้าตัวมึงยิ่งใหญ่มึงจะอึดเว้ยแต่ตัวเล็กมึงนัดเดียวตายเลยเว้ย
อุ้ย ติดินติดิน
อย่าพูดนะกูในจุดที่อันตรายที่สุดในเกมเว้ย
ติดินติดิน สาระ ไอ้นายไม่ยิงมั่วเลยตอนนี้ไอ้นาย
สิบสี่วิสิบสามวิ
พี่ชายนายไม่น่ากลัวมากเลย
ติดินติดิน
กูกลมกลืนไปกับธรรมชาติเลย
ติดิน ติดินติดินดิฮัลโหล
เฮ้ยไม่เจออย่างเงี้ย
หมดเวลา
แอนนั่นนั่นตรงกลางอันนั้นนั่น
เฮ้ย อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหสลามแกไอ้เขียวเหมือนกันเลย
อะไร
เราวนแมปได้แล้วเนี่ยเราไม่โหวตวะ
ให้มันแรนดอมไปดีกว่ามันเจ๋งไปเยอะ
พูดทำไมอะ ให้ให้สุ่มเลย
อันนี้โอ้โหแบบ
กูขอตัว
ม
แหมโอ้ขอ
เล็กๆอ่ะ
า
ตัวเล็กเถอะเดี๋ยว
ตัวเล็กตัวเล็กโอ้โห
โอ้
อุ้ย
ยได้อยู่
อะ
โอ้ยออมเป็นว่ะ
ว้า
ขอใส่ดากหน่อย
ว
ใคร ใครเป็นอะไร จะลาว
น่ากลัวชิบหายเลย
มึงอยู่ไหนกัน
อยู่บ้าน
ไม่บอก ไม่บอกไม่บอก
อยู่ไหนกัน
ไม่บอก
ขอสอยดากหน่อย ครับผม เออฮิต
อ้าสองทีก็เดินสองทีนกไปแล้วหนึ่งตัว
เออ
วูบัวมาแล้วระวังวูบัวมา
เออ
รูบัวตื่น
อุ้ยอะไรกันอ่ะมึงตัวเล็กกันใช่ไหม
มันมีโมเดลวูบัวเปล่าวะน่าจะตลกอะใส่โมเดลวูบัว
นี่มึงจะแอบได้เหรอนาย
โอ้ยเหี้ย
อะไรนะ
แม่งมองขึ้นมาต้นไม้เห็นกู
มึงจะแอบได้เหรอ
โอ้
เฮ้ย
ย
มึงอะไรกูมึงไปไหนมึงวิ่งไปไหนกอริลลา
<laughs>
ใครวะกอริลลาใครวะ
มึงจะคุบแม่งเลยดิคุบแม่งเลยเป็นกอริลลาเลยนะเว้ย
เออกอริลลา
เออไม่กอริลลาเลยมึงกลัวอะไรวะแม่งตบรอบเดียวแม่งหลับแล้วมั้งไอ้ออม
มันมึงไม่ยิงต้นไม้เปล่า
เออมึงไม่เห็นต้นไม้วะเออ
โอ้ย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 
ทำอะไรกันจ๋าเมื่อกี้ ฮึ่งไม่เนียน
เออ
เนี่ยแต่ก่อนโอ้โหแบบโอ้โห
โอ้
เออ
ย
อ้าว
อันนี้ดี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 
เกจิงโจ้
กูเป็นกูเป็นอีกแล้วแหละ
มันสุ่มไม่ได้
สวัสดีค่ะ กูบอกเลยโคตรเนียน
ไอ้ตาตาตาพุ่งสัตว์ตัวกูแม่งโคตรโคตรแย่เลย
มึงกินทุกอย่างเลยไหมนายมึงชนะง่ายๆเลยโง่ๆเลยไหมมึง
ไม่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  ไม่อ่ะ
เออตัวใหญ่มาก
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ ไอ้เนี่ย
ไม่ยิงมั่วมาโดนเหรออะไรอ่ะ
เนี่ยล้างแบบทีเจอเอล
เชื่อ
ไอ้มันโดนเตะไปเพลินเลย
พี่สายแม่งโคตรโกง พี่สายเป็นคนน่ากลัว
กินลี่สายลับ
มันมีหมีนะอ๋อมันต้องเอาตัวไปใช้อะ
ถ้า นก
ถ้าถ้ามึงยังไม่เดินมึงก็หามึงก็หามึงเจอ
เนี่ย
นกกระจอกถ้าถ้าถ้าย่องแม่งเอาหัวลงดินอ่ะ
ไว้
เอ้ยสลามกับเอ้ยสลามกับไอออมมันอยู่ใกล้ๆกันเลยเว้ยกูบอกแค่นั้นแหละ
ไอ้ออมแม่ง
ตัวแม่งดิ
ไม่มึงนั่งไว้ออมมึงนั่งไว้เว้ยมึงนั่งไว้เว้ยมึงอยากรู้ว่าออมอยู่ไหน
อ่ะ
เก้าอี้แดงเลย
เอาสายลับ
เอ้ยนาย
มึงก็ต้องหาให้ถูกกันไว้ไหนเก้าอี้ไหน
นายนายกูว่าอย่างเลยไม้เลย
เก้าอี้เว้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้
โอ้ยพี่สายแม่งไม่ตรง
มันอยู่เก้าอี้แดงไว้นะ
อันนั้น
ไอ้ไอ้คนตรงไอ้นั่นในสะพาน
ไอ้เหี้ยไม่งตัวอะไรยังไหวเลย
ไอ้พวกตัวเล็กได้เปรียบเว้ยตัวใหญ่จะเสียเปรียบนะ
เย้
หมุนฟรี อุ้ยเกือบได้คาปิบาร่า โอ้
โอ้ยนกกระ
What the hell man
เรื่องวะ เอ้ยหวัดดี หวัดดีเว้ย
เฮ้ย เนียนกูเนียนบอกเลย
ไอ้สลามไอ้สลามเป็นเว้ยไอ้สลามมันเป็นเว้ย
สลามมึงเป็น สลามเป็นเว้ยสลาม ไอ้สลามมึง
เล่นโทรศัพท์ไว้มันโง่ไว้มันโง่มันเล่นโทรศัพท์ไว้
เออ
แม่งโคตรหยามเลย
กูหนีไปแล้วเออกูหนีไปแล้ว
มันเล่นโทรศัพท์ไว้มันโง่ไว้มันโง่ไว้
เฮ้ยสลามมึง มึงแอบดูจอกูไหมเนี่ยเฮ้ย
มันมีคนแอบดูเว้ยมันดูได้
มามาดูมาดูเพื่อนยังไงวะ
ไม่มันแบบแอบดูไลฟ์อะผ่านไลฟ์นะ
วิ่งไปตรงกล้องไว้ออม
ยิงกูเดินยิงกูเดิน
สลามมันมันไม่ได้เล็งเลยยิงกดยิงรัวๆเลยดูมาดิ
ยิงกูเรือเลยโอ้
มันแบบมันแบบยิง
ยคอกูติด
ก็มันมันยิงไปก่อนเลยดีกว่าไว้ออม
ขาวๆเว้ยขาวๆที่
เออแม่งเป็นตัวเลย
เออ
ขาวๆเว้ยสลามอยู่ขาวๆเว้ย <laughs> ไอ้สลามไม่ยิงจวดไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย
ผมกูมันดีกูบอกแล้วมันไม่ไม่ไม่เลยตามองหรอก
สลาม
โอ้ยนายโคตรโกงอ่ะ
โอ้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาไปไหนไปไหนไอ้เหี้ย
สลามไม่ได้แดกเขา
ไอ้ที่นายอยู่เว้ย
ตีทำไมตามหลังดิ
ตายเหี้ยตายสามวิสุดท้าย
ไม่เป็นไรวะ
โอ้แบบเครื่องบิน โอ้โห
อ่ะ
แล้วแม่กูเกิดไง
ไอ้เมื่อกี้กู เมื่อกี้กูเห็น เมื่อกี้กูเห็น
เฮ้ย
มึงดูกูดิ มึงดูกูดิ
<laughs>
เออ
มึงดูกูดิ
ดูกูแอบว่า
มึงดูกูดิเอามึงดู
ไอ้นาย
เอ
ไอ้นายเว้ยไอ้นายเว้ยไอ้นาย
เหี้ยสภาพกูไม่นะ
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยปลาเนี่ยว่ะ
อย่านะ
เหี้ยนะ
อย่า
มันโคตรน่าสงสารนะมันหนีไม่ได้เว้ย
อย่านะ เรียบร้อยตูดเรียบร้อยตูดบานเลยมึง
อย่ายิงไอ้เหี้ย ไอ้เว้นไอ้เว้นแม่งเนียนว่ะ
เรียบร้อยสลามเอฟ
ไม่เนียนเนอะ
เฮ้ยสามสิบวิบ้ายเปล่า
เออลองไปดิสามสิบวิ
เหลืองเหลือง
นี่ไง
<laughs>
ดูพี่ดูพี่เราขาย
ดูมันดูมันวิ่งดิ
อุ้ย
ตัวแม่งเลียวไอ้ยิงยาก
เออโอ้ย
ยัดเลยเหรอชิบหายแล้วเหลือ
ไม่เห็นเหรอ
ยันเลย
ไอ้เว้ยละ
ยูโกเหลืองเหลืองยูโกเหลืองเหลือง
เหลืองเหลืองไงวะ
เว้ยวิ่ง
เอ้ย ยูโกด้านหลังมึงอ่ะ
เฮ้ยทำไมเวลามันค้าง
โอ้
ไอ้แม่งเนียน เนียนนะ
บอกแค่ก้นนะบอกแค่ก้นอยู่ไง
มันเนียนจริงๆเลย
เลยจ้า
แม่งกูเห็นภาพแบบอย่างนี้แล้วนึกถึงอะไรวะเว้ย ไอไอพิกเซลกัน
เดินตามออฟเลยอ่ะ
เอาตัวเล็กๆเถอะขอร้องเออได้อยู่
เฮีย เฮีย คือปล่อยกูไปก่อนมึงปล่อยกูก่อนเถอะไอ้เบิร์ดปล่อยกูไปก่อน ไอ้กูก่อนไปเถอะ
เออเออเออเอาไปแล้ววะ
ไอ้กูไปก่อนเถอะ
ไอเอามันเอามันเป็นปลา
โคตรอนาถ
มึงแล้วกูเป็นปลาแล้วกูอยู่ใกล้ไอ้เบิร์ดด้วยไง
กูเห็นเว้นด้วยอ่ะวันนี้เว้น
เว้นมาดีเว้นเว้นเหมือนกันเลย
โอ้โห
โอ้โห
อ้าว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 อุ้ยอุ้ย
แบบแม่งโล่งอะ หยิบยิงหมดก็จบเลย
เฮ้ยอ้า
เด็ดเจี๊ยกเด็ดเจี๊ยกอะ
ไอ้เหี้ย เบิร์ดมึงเป็นไอ้นี่เหรอมึงเป็นท่านบิวเหรอทำไรล่ะ
เนี่ยเทียบทำลายล้างของจริงอะ
เกมนี้มึงไม่ต้องยิงคนแล้วมึงมึงยิง
เฮ้ยอ้า
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นไอ้เพิ่มแม่งชาแปลกๆกูวิ่งหนีไปทัน ชิบหายแล้วเว้ยชิบหายแล้วเว้ยชิบหาย
เฮ้ยไอ้ โอ้ย
เรียบร้อยเป็นดับไปแล้ว
กูกดชิปไม่ทันเลยกูกด
ใครวะซาบอยูโก
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเห็นอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะยูโกอะไรอะยูโก
เฮ้ย โอ้จบแล้วไม่กู
เอาเลยโก้ไม่ใช่สลามโอ้สลามโอ้นี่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 
เอาวะ
อยู่ตรงกลางไว้เผยอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวว่า
เฮ้ยเว้ย
นี่พี่ไอ้ยี่ มึงน่าจะใบมีสักสองวิสุดท้ายอะ
ไอ้อะ
กูบอกเลยว่ามึงอยากชนะมึงยิงทุกอย่างเลย
หมดเวลาแล้วไม่อยากกูเห็นมันค้างเป็นหนึ่งนานใช่ไหมเลยเนี่ยแม่ง overtime ให้ให้ให้เฟิร์สอะไรแม่
ให้เวลาไง
ง
overtime overtime
แม่งหนึ่งเฮียอะไรไม่สูนาทีวะ
เฮ้ยเฮ้ยสลามหน้าเปลี่ยน
ทำไปทำอะไร
สลามเป็นหน้ากล้วย
อัน โอ้
โอ้โอ้ my god
โอ้โห
โอ้โห
อยู่อยู่สูง อยู่สูง
มันมันไม่รอดเลยกอริลลามันไม่รอดจริงๆเลยมันตัวใหญ่เกิน
จงทำลายทุกสิ่งแล้วสร้างขึ้นมาใหม่
สนิกี้บุย โอ้
เฮ้ยปลา
แย่แล้วไอ้สลามเป็นปลา
ไอ้ปลาเด่นไปแล้วเรียบร้อย
นี่แหละ
ติดินติดิน
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแกงกะรูแกงกะรู
เฮ้ย แข่งกระรู้ไว้ no no
จังหวะจะแข่งกันรู้ไว้
no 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 นี่ลองก่อนตายด้วย
ติดินติดิน
เหลือใครอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โห ไม่ยิง ยิงปึ๊บปึ๊บแหละ
เรียบร้อยเป็นที่เท่าเหลือใครวะเหลือเฟิร์สเฮ้ยอ๋อสลามไม่ดียูโกหันหลังมาดิ
อะไรอะ
เฮ้ย
เวลา what the fuck
อะไรวะ ใครมาหลังกูวะ
อ่าอ่าง่าย
หมดทุกแมปได้เลยปะ
ด่าน ด่านนี้ยากสุดเลยเอาด่านยากๆเลย
ด่าอะไรเนี่ย
เฮ้ยไม่เคยเล่นเลยแบบเนี้ยไอ้แบบเนี้ย
โอ้โห
โอ้ยเหี้ยควงยาวเลยสัตว์กูจบแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย เกือบติดบั๊กเลยเกือบแล้วกู
ฮัลโหล
ใครมันเนียนอยู่ตรงนั้นนะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
นี่คือที่แอบเดียวของกูเว้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยสงสารกูเหรอเว้ยไม่ต้องสงสารกูเว้ย
ได้เว้ย เอาเราเว้ย
เอ อฮัลโหล
ไอ้เหี้ยมันก็ยังจะมาหากูอีกอ่ะ
อ่ะกูให้มึงเลยอันเนี้ย
นายมึงรู้ไหมถ้าพี่
เอ้า
ไม่โดนน้องไปควาย
ชายมามึงจะ
ยิงไม่โดนเหรอตัวกูเลือดเยอะมากออมยิงกูจะเสียเวลามากเลยเว้ย
ฮัลโหล
อ๋อไม่ยิงอ่ะนะยีราฟก็ตายแล้วนะ
เฮ้ย
อีกไม่กี่นาก็ตายแล้ว
อู้เฮ้ยเฮ้ย อะจิ๊บเฮ้ยเฮ้ยโอ้ว้า
<laughs> เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยทำไมไม่ไม่กดไปก้มไว้
อ๋อ <laughs> กูโดนอ่ะ กูโดนเลยล่ะ
มีอะไรสักเสียเปล่าเฮ้ย อือ
มี skin สัตว์ทองคำด้วยบนรถ
แม่ง
skin ทองคำ
เออเออ เออ เออมาแล้ว
โอ้โห โอ้โห
เอาเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหกูเห็นบางอย่างกูเห็นบางสิ่งบางอย่าง
กูยอมเลยกูยอมเลยกู เอฟ เค เลยกูยอมเลยกูยอมเลย <laughs> กูยอมเลยนาย
เหี้ยกูลวกช้าเลยนาย
นาย
เออ
ช่วยเพื่อนมันในที ไอ้นายมึงเก็บกูไว้คนสุดท้ายดีกว่า <laughs> เพราะงั้นกูก็หนีไม่ได้ไม่ได้
สติกกี้บอย
มึงรู้ใช่ไหมกูเป็นอะไร <laughs> เด่นยิ่งหมายนะ มึงเก็บ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูใช่
กูยอมเลยมันตัวใหญ่เกินแอบไม่ได้ด่านเล็กเกิน
ไอ้แม่งน่าเกลียด
เป็นก็เนียนอ่ะขนาดกูก็ยังเห็นนะ
อืมกูอมผ้าไว้อมผ้าไว้ ไม่ยิงจงอย่ายิง
เอ้าเอ้ยอยู่
ไอ้ฟามิโก้
อาจือ
เกือบเวียนแต่ไม่เวียน เฮ้ยแล้วมึงปล่อยช้า
โอ้
ควิดเลยควิดเลยกูจะเอบยังไงให้โอมบอกกูมา
กันนะ
กูจะเอบยังไง
นี่ไงนี่คือหุ่นมันคือหุ่นไง
มึงดูสวนสนุกก่อนนะ
ไอ้อาการกล้วยอาการกล้วยอาการ
กูนอนเลย
การกล้
กล้วย
โอ้ย
อืม ไม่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 มันมันอึดด้วยนะตัวมันอึดอ่าเป็นไร
โอ้โห
โอ้ย โอ้ช้างโอเคไอ้กูต้องหาไอ้กระต่ายสองตัวกับไอ้ไอ้จระเข้ก่อนเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ตายสอง
ไม่อย่ายิงเพื่อนของฉัน เออกูบังกูบัง
เอ้ย
อ่า ชิบหายแล้ว
กูเห็นได้สองตัวแล้วกูปล่อยได้อะ
เดี๋ยวเรา
มึงรวมตัวอยู่ด้วยกันเลย
เดี๋ยวเราอย่าแล้ว
เหี้ยตัวโคตรใหญ่เลย
อย่าแล้ว
ตัวไม่ใหญ่เลย
เฮ้ยสลับ
บัง
สลับปึ๊บ ปึ๊บสลับ
หลับ มึงไม่ มันอยู่ไหนอีกวะ ไอ้กระต่ายตัว
เฮ้ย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 
ไอ้กระต่ายตัวน่าจะสลามแน่เลย
กูแอบ
มันมันจะเนียนได้ไหมถ้าไม่มีลูกตา
กันกล้วย
เฮ้ย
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 แม่ง
เดี๋ยวนี้ไม่เห็นกูเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ตัวนี้มัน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 หนึ่งสองตัวต้องเอาไปสักตัวก่อน
เอ้ยเนียนออกจะเนียนขนาดนี้จับได้ไงเนี่ย
จริงแล้วมันเป็นแผนเลยมึงเห็นกูก่อนเขามึงจะไม่เห็นเพื่อนกู
แผน เอาอีกแล้ว
เอ้ย มึง panic แล้วอ่ะมึงไปหาเพื่อนเลย
มันเห็นกูแล้ว
มันต้อง
ไอ้ไม่แม่งเดียน
มองไม่เห็นแน่เลย
แล้วมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้วมันยิงกูแล้ว
บันได
โอ้โหเนียนชิบหายเลยเว้ย
เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะใบหน่อยเดี๋ยว
มันมันแอบอยู่หลังรถมันแอบอยู่หลังไอ้ไอ้นั่นไอ้กระเป๋าสบายสีเทาอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยกระบอกสีเทากูน่าจะเก็บให้หมด
กูรอดอยู่กูไม่เห็นกู
กูเห็นแต่กูไม่รู้จะยิงทำไม
มึงดูบ้านนั่นสิ
แบบอะไรครับเนี่ย
สวัสดีออม
นี่กี่โบ สกิบอย เฮ้ยสกิบอย
ไอ้ตัวลาม ไอ้ตัวลามอะไรเงี้ยเนี่ย
อุ้ย ดูทางคานอยู่ไหน
เอ้ยได้เหี้ยมาก
มันลอยขึ้นฟ้าไปเลยเว้ยเมื่อกี้เห็นอยู่
สกิบอย
บอกเลยว่ามันหากูไม่เจอหรอกอันเนี้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยสองที นกมันกันได้แค่สองทีเองอ่ะ
สกิบอย
เฮ้ยแต่ปลามันกันได้ตั้งสามทีเลยนะ ปลาแม่งอึดกว่านกได้ไงวะ
ชุงชุงชุงซาฮู
เปิดสลามสัมผัสอะไรได้บ้างเนี่ย
เฮ้ย ว้า
ไอ้ยืนมอง
เฮ้ยดูมันวิ่งเลย
กูบอกเลยว่าหากูไม่เจอแน่ๆเลยยังไงก็หากูไม่เจอ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไอ้
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แม่งเนียนเนี่ย
ปุ๊บปุ๊บ
ไอ้เบิร์ดแม่งโคตรเนียนอ่ะ
เฮ้ย
ไอ้เบิร์ดโคตรเนียนเลย
หัวใจเต้นตุบตะตุ่ม
ไอ้เฟิร์ส
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วเฟิร์ส
ไอ้เวิร์ดมึงเป็นมดเลยนะเว้ย
คำถามคือยิงกูโดนหรือเปล่ากูหมด
โอ้ย
ในโทรศัพท์มันทำมันทำมาให้เล่นง่ายเปล่ามันดูดเปล่าวะกูมันถึงรู้มึงอยู่งั้นนะเพิร์ด
ตอนแรกออมกับ
มันจี้ไปโดนมึงแล้วมันดูดไปโดนมึงเว้ย
คืออะไรแต่ก็น่ากินใช่
เฮ้ยมันเลยรู้ว่ามึงอยู่ตรงนั้นไอ้ป๊อปเป้าแม่งบอกเลย
โดด
โอ้ยเฮียื
อ มอื
เอ้ยเอ้ย
มแอนเด
ยาวหมดเลยออมยาวหมดเลย
ไข่โด ไข่โดไข่โด
เออ
เออ อยู่แบบว่า โอ้
ไม่มีใครในนี้บังไอ้นายกูบังไอ้นายกูบังไอ้นายกูกูกูบังมึงเลยเอากูบังมึงว่ากูจะยื้อเวลาเนี่ยกูจะช่วยเพื่อนกูยื้อกูบังมึงไม่ให้มึงยิง เออกู
สวัสดีครับ
กูบังกูบังกูกู
อื ม
มันมันกูเดาเรื่อยไง
อื ม
กูช่วยเพื่อนกู
เฮ้ยมึงช้ามึงหลบดิมึงหลบดิ
กูช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อนกูช่วยเพื่อน
ปีนี้
โอ้ไม่ชอบนกไอ้นี่เลยอะนายนกอะไรนะ
ช้างแม่งบังจนตายเลย
หาละ
ตายแล้ว
เอ้ย
มีนกสองตัวนกตัวไหนตัวไหนตัวจริง
อือ อืมอืม
เอาอีกแล้วมาดิ
โอ้โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยากกู
โอ้ โห
เอ้ยที่ไหนที่ไหนวะ
ในโทรศัพท์เป้าดูเลย
ที่ไหนวะ
มึงยิงยิงให้ให้ยิงให้ปลามันลดให้พ้นพ้นทุกพ้นจากความทรมานเถอะ
เอ้ยเดี๋ยวดิเมื่อกี้ไง
อุ้ยนี่ไงนี่ไงสัตว์หลุดสัตว์หลุดเรามาจากที่นี่เว้ย
ช็อตคู่จิ้น
โอ้โห
อืม
โอ้โห
โอ
เฮ้ยกูโคตร้เนียนบอกเลยรอบนี้
เอ้ยกูกูตามกูตามมาเลยกูตามมาตรงตีกูเลย
ใครวะ
เออ เออ
กูบอกเลยกูโคตรจะเนียน
ไอ้ ไอ้เว้ยมันกลายเป็นจ็อกกี้ไปแล้ว
น่ากลัวที่ไหว
กูโคตรจะเนียน
เว้ยปีนต้นไม้หาเลย
ปีนต้นไม้หาแล้วอะเว้นอะ
โอ้ยตรงกลางโล่งโจ้งเลย
อะไรยิงหมดเลย
ตู
เอ้ยมีคน
ม
โอ้ยมันยังจะรู้ไอ้ตรงนี้มีคน
โอ้ยโอ้ย
เอ้ย กูเพิ่งเห็นไอ้พิซซ่ามันคือเข็มบันเวลเลอร์เลยนี่หว่า
นี่เหลือใครบ้างอะ
ไอ้กิ้ง
เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้
นายมึง
กูไม่กลัวแล้วเว้ยกูไม่กลัวแล้ว
นาย นายรู้ว่าถ้ามึงหนีไม่มึงหนีไม่ได้ก็จบเลย
ไม่เนียนหนูไม่ดีดอกอุ้ยไอ้นาย เฮ้ย
สี่
I did it like this.
ไม่อะไร
มันเห็นแน่ มันเห็นแน่มันเห็น
ฮะไอ้เหี้ยกูแค่หนีกูก็หนีไม่ได้แล้ว
มึงมึงทรมานไอ้นายอะเว้ยไอ้
มัน
นายไอ้นายมันแค่ปลาเยอะ
มันมันมันกูงงทำไมมันแดงตลอดเลยของกูอ่ะ
ไม่ใช่
มันเห็นเลยเว้ย
ใช่เหรอ
ไม่เห็นมันมันเหมือนใบไปมันก็เห็นใบมันใบ
ถ้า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 คนหาซ่อนไม่ได้กดอะไรมันต้องไม่ขึ้นดิ
อ๋ออ๋อไม่ใช่ถ้า
หรือ
อยู่นิ่งว่ะ
ไม่ขยับเพราะเพราะเพราะไม่ขยับหรือเปล่า
เออ
อ๋อไม่ขยับมึงต้องนิ่งเลยไว้ปล่อยเมาส์อ่ะ
เออเออ
มันถึงจะไม่แดงเลย